สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมา ดูแพ็กเกจนะคะใน Merrygold ว่ามีแพ็กเกจอะไรที่เราสามารถเข้าร่วมได้บ้างนะคะ เริ่มต้นนะคะที่แพ็กเกจ ง่ายๆเลยนะคะ ที่แพ็กเกจห้าสิบดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนั่นเองนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ใครๆก็เข้าถึงได้นะคะ มีรายได้อย่างไรในแพ็กเกจห้าสิบดอลลาร์นะคะ มีรายได้วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือวันละ ศูนย์จุดห้า ดอลลาร์นั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะ ถ้าใครอยู่แพ็กเกจห้าสิบนะคะ สามารถส่งลิงก์แนะนำของท่านไปทำการตลาดได้นะคะ จะได้ค่า Fast Start นะคะ หรือว่าค่าแนะนำที่ สามเปอร์เซ็นต์ รายได้ในแพ็กเกจห้าสิบนะคะ รับสูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมทุน นั่นหมายความว่าเราอยู่ที่แพ็กเกจห้าสิบ จะสามารถรับรายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าการลงทุนที่ Merrygold นะคะ ครบสัญญาแล้วนั่นเองนะคะ แพ็กเกจต่อไป แพ็กเกจหนึ่งร้อยนะคะ มีรายได้วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอาลิงก์ของเราไปทำงานนะคะ ไปส่งต่อธุรกิจได้ Fast Start หรือค่าแนะนำที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รับรายได้สูงสุดในแพ็กเกจนี้นะคะที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมทุน นั่นหมายความว่าเราจะได้รับรายได้นะคะจาก Merrygold นะคะอยู่ที่ สามร้อย ดอลลาร์นะคะ โอเคค่ะ แพ็กเกจต่อไปแพ็กเกจหนึ่งพัน นะคะ มีรายได้วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ วันละ สิบ ดอลลาร์แล้วนะคะสำหรับแพ็กเกจหนึ่งพัน นะคะ เอาลิงก์ของเราไปทำงานนะคะ เอาลิงก์ของเราไปส่งต่อธุรกิจได้โบนัส Fast Start ค่าแนะนำ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ นั่นก็คือสิ่งที่นักการตลาดจะได้รับทันที Fast Start นะคะ เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นเรียลไทม์นะคะ เมื่อมีคนสมัครภายใต้ลิงก์ของเรานะคะ เราก็จะได้รับค่าแนะนำทันทีเลยนะคะ ได้ Loyalty Pool Bonus หนึ่ง pool นั่นเองนะคะ Loyalty Pool Bonus นะคะ ก็จะเริ่มจ่ายวันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไปนะคะ ใครที่มี Loyalty Pool ตรงนี้นะคะ ก็จะมีรายได้ในทุกวันไปกับ Merrygold ด้วยนะคะ แพ็กเกจ หนึ่งพัน ลงทุน หนึ่งพัน ดอลลาร์ค่ะ รับรายได้สูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมทุน นั่นคือ สามพัน ดอลลาร์นั่นเองนะคะ นั่นคือแพ็กเกจ หนึ่งพัน นะคะ ส่วนแพ็กเกจที่ใหญ่ขึ้นมีไหมนะคะ ก็มีนะคะ แพ็กเกจ ห้าพัน จะมีรายได้วันละ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าพัน นะคะ ก็คือวันละ หกสิบห้า ดอลลาร์แล้วนะคะ สองพัน กว่าบาทแล้วสำหรับ Merrygold ของเรานะคะ อยากเชิญใครก็ได้ ไม่อยากบอกใครก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราส่งต่อธุรกิจ Fast Start นะคะ หรือว่าค่าแนะนำของเราจะได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะคะ Royalty Pool นะคะ เริ่มจ่าย หนึ่ง เมษายนนี้นะคะ ได้สิทธิ์รับรายได้ pool กับเขาตรงนี้ เจ็ด pool เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็รับรายได้สูงสุดจากแพ็กเกจ ห้าพัน อยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมทุน สามารถรับรายได้สูงสุดจาก Merrygold นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะคะ คุณมีเงินอยู่ แสนเจ็ด นะคะ อ้าว ห้าพัน ดอลลาร์ประมาณ แสนเจ็ด นะคะ รับรายได้สูงสุด หมื่นห้าพัน นะคะ หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ก็ประมาณ ห้าแสน กว่าบาทแล้วนะคะ นั่นคือรายได้จากแพ็กเกจ ห้าพัน นะคะ แพ็กเกจ หนึ่งหมื่น นะคะ รายได้วันละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับทุกวันทุกวันนะคะ แปดโมงครึ่ง รายได้จาก Daily ตรงนี้ก็เข้าหาเราทุกวันแล้วนะคะวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะสำหรับแพ็กเกจหมื่นเอาลิงก์ของเราไปส่งต่อธุรกิจได้ fast start ค่าแนะนำ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะได้ Royalty Pool นะคะเริ่มจ่ายหนึ่งเมษายนนี้นะคะสิบห้า pool เลยทีเดียวนะคะรับรายได้ตรงนี้กับเขาไปด้วยทุกวันนั่นเองสำหรับ Royalty Pool แพ็กเกจ หนึ่งหมื่น รับรายได้สูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมทุนนั่นก็คือ สามหมื่น ดอลลาร์นะคะคุณมีเงินอยู่เท่าไหร่คะ สามแสนสี่หมื่น นะคะวันนี้คุณเข้าร่วมกับ Merrygold ในแพ็กเกจหมื่นนะคะคุณจะไปถึงเงินหนึ่งล้านได้นั่นเองนะคะมารามารับรายได้ตรงนี้ด้วยกันนะคะซึ่งวันนี้ค่ะ Merrygold นะคะเป็นแพลตฟอร์มที่สุดยอดมากๆแล้วนาทีนี้นะคะแพ็กเกจ หนึ่งแสน เป็นแพ็กเกจที่ใหญ่ที่สุดของเรานะคะมีรายได้วันละ สองเปอร์เซ็นต์ สองพัน ดอลลาร์แล้วนะคะ เกือบแสนแล้วนะคะสำหรับรายได้ตรงนี้นะคะสำหรับนักลงทุนนะคะเข้าถึงได้ที่แพ็กเกจ หนึ่งแสนเนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะคะทุกคนวันละเกือบแสนเลยทีเดียว fast start ค่าแนะนำเอาลิงก์ไปทำงานได้ค่าแนะนำ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทันทีมี Royalty Pool Bonus นะคะที่จะจ่ายหนึ่งเมษายนนี้นะคะสองร้อย pool เลยทีเดียวลงทุน หนึ่งแสนนะคะรับรายได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมทุนกันก็คือ สามแสนนะคะนั่นคือรายได้นะคะที่จะวิ่งเข้าหาเราตอนเช้าทุกวันเลยนะคะสำหรับ Merrygold นะคะใครสนใจเข้าร่วมก็สามารถนะคะติดต่อผู้แนะนำของท่านไปได้เลยนะคะเรามีเรียนรู้ทุกรอบเช้าและก็รอบค่ำนะคะใครสนใจมาเรียนรู้ก่อนเริ่มเข้าร่วมก็ได้นะคะแต่ที่สำคัญค่ะ เริ่มต้นง่ายๆนะคะแค่ห้าสิบดอลลาร์ก็เข้าถึงได้นะคะค่าแนะนำมีตั้งแต่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะสนใจธุรกิจนี้นะคะติดต่อผู้แนะนำของท่านด่วนนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะเราอยู่บนแพลตฟอร์มเว็บสามนะคะที่เป็นแพลตฟอร์มการเงินนะคะที่ ช่วยให้เราทำเงินกับ Merrygold นะคะได้ทุกวันนะคะถอนปุ๊บรับปั๊บเลยนะคะโอเคค่ะใครสนใจติดต่อผู้แนะนำของท่านได้เลยค่ะ